อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับทุกคน แล้วก็ได้
ตอนที่ สองร้อยสี่สิบห้า ดีดนิ้ว อู้เซี่ยงไม่อาจตระหนักได้ว่าเกิดอะไรขึ้น และมันเกิดขึ้นได้ยังไง เดิมชัยชนะอยู่ในกำมือ แต่แล้วเรื่องราวกลับกลาย อีกทั้งอุปกรณ์ที่เปรียบดั่งเส้นชีวิตของเขายังสิ้นสภาพ ตัวเขายังได้รับผลกระทบหนักหนา เป็นความเจ็บปวดมากล้ำ สถานการณ์ตอนนี้ต่อให้ยาดีมากล้ำเพียงใด มันก็ต้องกระทบกับพื้นฐานการฝึกฝนของเขาอย่างมหาศาล พบเห็นเรื่องราว เหยาซือหยานและลูกค้าภายในร้านต่างแทบไม่อาจเชื่อสายตา การโจมตีอันรุนแรงชวนสะพรึง แต่มันกลับไม่อาจทำอะไรกับบานประตูร้านได้ เรื่องนี้ไม่น่าขันเกินไปงั้นหรือ กระนั้นหากคิดถึงกำลังของเถ้าแก่ อีกทั้งตัวตนอันลึกลับ เรื่องนี้ก็ไม่ใช่ว่าเกินคาดคิดแต่อย่างใด ลั่วฉวนผู้ซึ่งแสดงท่าทีเฉยชามาตลอด ขณะนี้ได้กลายเป็นว่าไม่ต้องลงมือเองแต่อย่างใด สาเหตุว่าทำไมเขาไม่ห้ามอู้เซี่ยงเมื่อครู่ ก็เพราะเขาคิดอยากได้เห็นว่าระบบป้องกันภัยที่ระบบมอบไว้ให้กับร้านทรงอำนาจเพียงใด ขณะนี้จึงทราบว่าอำนาจของระบบป้องกันภัยนั้นเกินจะหยั่ง หากเป็นของที่ระบบสร้างขึ้น เช่นนั้นก็หมายความถึงเป็นที่สุด แน่นอนว่าลั่วฉวนก็ตระเตรียมรับมือเรื่องราวไว้ก่อนแล้วด้วย ตัวเขามั่นใจว่าแม้ระบบป้องกันภัยต้านรับไว้ไม่อยู่ เขาก็สามารถเข้าไปหยุดยั้งถ้วยสีทองนั้นได้ทัน พอแค่นี้แหละ เสียงพลันดังขึ้นจากด้านหลังอู้เซี่ยง ด้วยไม่ทราบว่าควรแตกตื่นกว่านี้ได้ยังไง เขาพลันจดจำได้ว่าลั่วฉวนถูกตนเมินเฉยอยู่ทางด้านหลัง อีกฝ่ายคือเจ้าของร้านต้นตำรับตรงหน้า เถ้าแก่ร้านอันชวนสะพรึงเพียงนี้ ไฉนจึงเป็นคนธรรมดาดาษดื่นได้ ความคิดหลากหลายปรากฏขึ้นภายในใจ เหงื่อกาฬต้องหลั่งไหลท่วมหน้าผากอู้เซี่ยง เขาต้องกลืนน้ำลายอึกใหญ่ พร้อมเผยประกายในดวงตาคล้ายตัดสินใจอะไรได้ มือขวาขณะนี้ประหนึ่งคมดาบ มันตัดสับฟันเข้าใส่ไหล่ซ้ายของตนเอง ชึบ แขนร่วงหล่นกับพื้น คราบเลือดสีแดงพวยพุ่งออกนอกเต็มพื้น ขณะเดียวกันมันได้ย้อมชุดคลุมของอู้เซี่ยงจนแดงคล้ำชวนลึกลับ นักบวชอสูรผู้ไร้เทียมทานไม่เพียงลงมืออย่างโหดเหี้ยมต่อผู้อื่น ทว่ากับตนเองนั้นก็โหดเหี้ยมไม่แพ้กัน ยามเมื่อได้ตระหนักว่าเกิดความผิดพลาด ขณะนี้จึงต้องลงมือโดยใช้วิชาก้นหีบ เถ้าแก่ระวังด้วย เลือดนั้นมันมีคำสาปของอสูร เสียงกล่าวเตือนของเหยาซือหยานดังจากภายในร้าน เลือดคำสาปแห่งอสูร ลั่วฉวนขมวดคิ้ว ชื่อนั้นฟังอย่างไรก็ไม่น่าดี อีกทั้งมันต้องทำลายตนเองถึงขั้นแขนขาดอย่างโหดเหี้ยม หลังเสียสละแขนซ้าย ออร่าของอู้เซี่ยงพลันทะยานพุ่งสูงอย่างชวนตื่นตะลึง พริบตานี้ตัวเขาได้ก้าวข้ามเกินกว่าขีดจำกัดที่กระทำได้ ลั่วฉวนรับชมโดยตลอดสีหน้านั้นยังคงสงบเหมือนเช่นเคย หลังหอบหายใจพักหนึ่ง ลมหายใจของอู้เซี่ยงค่อยสงบลง ในการรับรู้ของลั่วฉวนมันสมควรเทียบเท่ากับขอบเขตราชันระดับที่สาม ราคาหนึ่งแขนที่จ่ายแลกกับอาการบาดเจ็บสาหัส มันคือการเสริมกำลังแก่ขอบเขตราชันได้ในระยะเวลาอันสั้น ต้องกล่าวว่าเลือดคำสาปแห่งอสูรนี้ทรงอำนาจ กระนั้นไม่ทราบว่าหากหมดเวลาใช้งานแล้วต้องแบกรับผลข้างเคียงอันมหาศาลเพียงใด จากจุดนี้กล่าวได้ว่าเลือดคำสาปเป็นสิ่งที่ไม่อาจเทียบได้กับแท่งเครื่องเทศ ลั่วฉวนยื่นมือขวาออกไป อู้เซี่ยงพบเห็นกล้ามเนื้ออดไม่ได้ที่จะหดเกร็งในความมืดมิดราวกับตัวเขาตกเป็นเป้าหมายของออร่าอันชวนสะพรึงวิกฤตถึงตาย ต้องหนี ขณะนี้หากจะหนีได้จึงดีกว่า ภายในใจของอู้เซี่ยงมีแต่ความคิดหลบหนีผุดขึ้น ตัวเขาหาได้สนใจอื่นใดไม่ ขณะนี้ละทิ้งแขนซ้ายที่โชกเลือดพร้อมเปิดห้วงมิติดำมืดหลบหนี ภายในรอยแยกมิติมันคือความมืดอันไร้ที่สิ้นสุด พลังงานมิติที่ผันแปรไหลทะลักออก ด้วยเผชิญหน้ากับออร่าอันตรายล้นที่ปรากฏภายในใจอู้เซี่ยงปรากฏความยินดีที่จะได้รอดพ้น เปี้ย แต่แล้วเสียงอันกระจ่างชัดกลับดังขึ้นเข้าสู่ประสาท ความหวาดกลัวอันล้นพ้นปรากฏขึ้นภายในใจหลังได้ยินเสียงดีดนิ้ว ร่างกายของเขากำลังเลือนหายไปอย่างไม่อาจหาคำอธิบายได้ ตอนที่ สองร้อยสี่สิบหก จบแล้ว กระบวนการที่เกิดขึ้นมันไม่แม้แต่จะเกิดความผันแปรทางพลังวิญญาณแม้แต่นิดน้อย เรื่องนี้มันแปลกเกินไป อู้เซี่ยงรับชมร่างกายของตนเองมันกำลังเลือนหายไปทีละน้อยในพริบตาจนเกิดความหวาดกลัวที่ภายในเพียงอึดใจแสงสีทองพลันทะลวงจากด้านบนศีรษะหากพิจารณาให้ดีราวกับมันสาดส่องเพื่อเผยอะไรออกร่างแสงสีทองนั้นคล้ายคลึงกับอู้เซี่ยงทุกระเบียบนิ้ว เถ้าแก่นั่นคือวิญญาณแท้จริงของมันเหยาซือหยานกล่าวบอกผู้ฝึกตนขอบเขตราชันสามารถกล่าวได้ว่าเกินกว่าความเป็นมนุษย์ไปแล้วแม้ร่างกายถูกทำลายแต่หากวิญญาณแท้จริงรอดพ้นเช่นนั้นจะกลับมาถือกำเนิดใหม่อย่างแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิมลั่วฉวนรับชมด้วยท่าทีเฉยชาในดวงตานั้นหาได้แปรเปลี่ยนแววตาแม้สักนิดไม่คิดหรือว่าจะกลายสภาพเป็นวิญญาณแท้จริงแล้วจะหนีรอดพ้นไปได้คิดตื้นวิญญาณแท้จริงจับจ้องทางลั่วฉวนอย่างไม่ยินยอมความสำนึกเสียใจอันแรงกล้าปรากฏผ่านดวงตาร่างนั้นคิดทะยานหายไปในรอยแยกมิติขณะนี้เองที่ร่างกายไร้ลักษณ์นั้นเลือนหายไปอย่างประหลาดเช่นกันพริบตานี้เองเสียงอุทานร้องดังออกจากปากของวิญญาณแท้จริงเป็นไปได้ยังไง วิญญาณแท้จริงเริ่มหม่นแสงไปทีละน้อยอู้เซี่ยงรู้สึกราวกับจิตสำนึกของตนเองคอยพร่ามัวไปกับความโกลาหลของห้วงมิติ เพียงพริบตาวิญญาณแท้จริงนั้นก็เลือนหายหมดสิ้นอู้เซี่ยงขอบเขตราชันระดับที่สองดับดิ้นแล้วความสงบกลับคืนสู่ภายในตรอกอีกครั้งหนึ่งร่องรอยความวุ่นวายใดล้วนไม่มีเหลือเหยาซือหยานเหม่อมองอู้เซี่ยงนักบวชอสูรตายเช่นนี้งั้นหรือ เสียงกระแอมไอดังขึ้นจนทำนางต้องดึงสติกลับคืนมา ขณะนี้ลั่วฉวนเดินกลับเข้ามาในร้านแล้ว และก็เป็นขณะนี้ที่บรรดาลูกค้าภายในร้านต่างมองลั่วฉวนด้วยสายตานับถือ แม้ไม่ทราบว่านักบวชอสูรผู้นั้นกำลังจะแข็งแกร่งเลิศล้ำเพียงใด แต่นั่นก็มากพอทำให้พี่ซือหยานที่พวกเขานับถือต้องเผยท่าทีเคร่งเครียด ตัวตนนั้นคือผู้ที่สามารถฉีกกระชากมิติออกคิดจะหลบหนีกำลังย่อมไม่ใช่น้อยนิด กระนั้นผลลัพธ์เป็นอย่างไร ผลลัพธ์คือไม่เกิดอันใดขึ้นทั้งสิ้น และที่เถ้าแก่ทำก็เพียงดีดนิ้ว ขณะนี้ความยิ่งใหญ่ของลั่วฉวนในใจของแต่ละคนยิ่งเท่าทวี ขอบคุณเถ้าแก่ เหยาซื่อหยานกล่าวกระซิบพร้อมมองที่ลั่วฉวน ลั่วฉวนโบกมือตอบ ด้วยเป็นเสมียนประจำร้าน ข้าคือเถ้าแก่ร้าน ดังนั้นหากมีผู้ใดคิดสร้างปัญหาให้ เช่นนั้นก็ต้องผ่านข้าไปก่อน แม้น้ำเสียงนี้ราบเรียบ ทว่ามันแฝงไว้ซึ่งความยิ่งใหญ่ เขายังกล่าวต่อ ขอตัวกลับขึ้นไปชั้นบนก่อน ซื่อหยานฝากดูร้านด้วย ทราบแล้วเถ้าแก่ เหยาซื่อหยานรับคำ ถัดจากนั้นลั่วฉวนจึงเดินขึ้นบันไดไปยังชั้นบน รับชมแผ่นหลังของลั่วฉวน เหยาซื่อหยานไม่ทราบว่าคิดอะไร รอยยิ้มอ่อนจางปรากฏที่มุมปากของนาง ลั่วฉวนกลับขึ้นไปแล้ว เสียงอุทานร้องตื่นเต้นยินดี พร้อมบทสนทนาพลันแตกคือ ก่อนหน้านี้บรรดาลูกค้าภายในร้านต่างเล่นเกมกันอย่างเงียบงัน ขณะนี้กลายเป็นมาปิดล้อมโต๊ะรับเงินแล้ว เถ้าแก่ภายนอกเย็นชา แท้จริงภายในนั้นร้อนแรงนัก กู้หยุนซีเผยยิ้ม แงอยู่แล้ว ปู้ลิเกอร์พยักหน้ารับเห็นพ้องด้วย นับตั้งแต่วันแรกที่มาเยือนร้าน ข้าก็ทราบแล้วว่าเถ้าแก่เป็นบุคคลยอดเยี่ยมเพียงใด ไม่ทราบเลยว่าร้านเถ้าแก่ยังต้องการเสมียนประจำร้านเพิ่มอีกไหม อิจฉาพี่ซือหยานจัง เจี้ยงเหวินฉางถอนหายใจ ดวงตานั้นมองไปยังเหยาซือหยาน ทุกคนต่างมองไปที่เหยาซือหยาน ก่อนที่เผยยิ้มและกระพริบตาให้เห็นได้ชัดว่าเหล่านี้กำลังคิดอะไรอยู่ และเรื่องราวยากพบพานได้เกิดขึ้นใบหน้าเหยาซือหยานแดงก่ำ ถัดจากนั้นนางจึงแสร้งทำเป็นโกรธก่อนจะกล่าว รับชม เวลาสามชั่วโมงที่เล่นเกมได้ใกล้หมดแล้ว ตอนที่สองร้อยสี่สิบเจ็ด น้ำแร่ที่ไม่ธรรมดา ทราบแล้ว ทราบแล้ว พี่ซือหยาน นี่หรือว่าท่าน เสียงหัวเราะของทุกคนดังอยู่พักหนึ่งก่อนจะเลือนหาย ขณะนี้ต่างกลับเข้าหอคอยการทดสอบไปรับประสบการณ์อันหลากหลายกันแล้ว ร้านต้นตำรับกลับคืนสู่ความสงบอีกครั้งหนึ่ง เหยาซือหยานอยู่ด้านหลังโต๊ะรับเงินพลางเท้าคาง นางคล้ายเหม่อลอย ราวกับคิดอะไรอยู่ รอยยิ้มอ่อนจางได้เผยที่ใบหน้านั้นครั้งแล้วครั้งเล่า ออร่าเลือนหาย จี้อู้หุยที่พระราชวังหลวงค่อยถอนหายใจโล่งอก พร้อมเผยยิ้ม ขอบเขตราชันแล้วอย่างไร ต่อหน้าเถ้าแก่ไม่นับเป็นอะไรด้วยซ้ำ เล่าไปเผยยิ้ม หญิงอูจี้ มู่หลงไห่เถิง รวมถึงผู้อื่นทั้งหลายต่างผ่อนคลายกันได้ ตี้อู้เต๋า หลิวลู่เหมย และผู้อาวุโสที่สามต่างเผยสายตามองไปทิศทางที่ตั้งร้านต้นตำรับพร้อมจมดิ่งในความคิด พร้อมกันนี้ความสงสัยในจิตใจของพวกเขายิ่งดิ่งลึก ขอบเขตราชันก็หายวับไปได้ง่ายดายเช่นนี้หรือกำลังของเถ้าแก่แข็งแกร่งเพียงใดกันแน่ ขณะนี้ลั่วฉวนกลับมาที่ห้องพัก สาเหตุว่าทำไมกลับมาก็เพราะระบบส่งเสียงบอกต่อเขา ภารกิจรองสำเร็จรางวัลจัดส่งเจ้าของร้านตรวจสอบด้วย แม้การสุ่มโชคจะเหมือนดังทุกครั้ง ทว่าไม่ใช่ลั่วฉวนได้สุ่มโชคเช่นนี้บ่อย ดังนั้นย่อมตื่นเต้นที่จะได้ทราบ นั่นจึงเป็นผลให้เขากลับมาที่ห้อง ลั่วฉวนสูดลมหายใจเข้าลึก พร้อมเปิดหน้าต่างระบบ ที่ด้านบนรูปกล่องข้อความนั้น มันมีตัวเลขหนึ่งกำกับไว้อย่างเห็นได้ชัด สุ่มโชคพิเศษได้หนึ่งครั้ง ลั่วฉวนไม่ลังเลที่จะเรียกใช้งาน ถัดจากนั้นเสียงดังจึงบังเกิด ตู้หมุนไข่กาชาพลันปรากฏที่ตรงหน้า เขาสูดลมหายใจเข้าลึก หางตาต้องกระตุกเล็กน้อย โดยรวมนั้นดูดี แต่มันทำให้เขารู้สึกเหมือนตนกำลังเป็นเด็กมาเล่นเสี่ยงโชคหาของเล่นอย่างไรอย่างนั้น ที่ชั้นล่างทุกคนต่างได้ยินเสียงที่เกิดขึ้นด้านบน สีหน้าพวกเขาสับสน เสียงนี้เถ้าแก่กำลังทำอะไร ผู้ใดกันทราบได้ ถามแล้วไม่ขึ้นไปดูเสียเล่า เออ ใครจะกล้า ลูกค้าดั้งเดิมร้านต้นตำรับ อย่างเช่นปู้ลิเกอร์และเจี้ยงเชิงหวิน ขณะนี้ดูตื่นเต้น นี่ เหมือนว่าเถ้าแก่จะเตรียมสินค้าใหม่อีกแล้วกระมัง ปู้ลิเกอร์เผยคำถามด้วยอาการตื่นเต้นยินดี พลางโถงสีข้างเจี้ยงเชิงหวิน เจี้ยงเชิงหวินต้องหยุดเกมเพื่อมาตอบ เก้าในสิบต้องใช่แน่ สินค้าใหม่ต้องได้รับรู้เป็นคนแรกให้ได้ ปู้ลิเกอร์กล่าวสาบานกับตนเอง ลั่วฉวนขณะนี้ส่ายศีรษะละทิ้งความคิด ถัดจากนั้นจึงเอื้อมมือไปหมุนตู้กาชา ขณะนี้เองที่เขานึกขึ้นได้จนต้องเอ่ยถามก่อนจะลงมือ ระบบให้คนอื่นทำแทนไม่ได้จริงหรือ ลั่วฉวนยังคงเสียดายโชคของเหยาซือหยาน ไม่ได้ สองคำจากระบบชัดเจนและเย็นชาตอบกลับ ลั่วฉวนถอนหายใจก่อนจะบ่นออกก็ได้ ขณะนี้เขา ขณะนี้เขาจึงหมุนตัวบิด ขณะนี้เขาจึงหมุนตัวบิด เสียงดังก้องกลไกดังให้ได้ยิน ตู้กาชาเสร็จสิ้นกระบวนการทำงาน ความรู้สึกตื่นเต้นที่ลั่วฉวนแทบไม่เคยเผยออกได้ปรากฏ ฝ่ามือขณะนี้กำแน่นพร้อมหลั่งเหงื่อออก ถัดจากนั้นด้วยสายตาคาดหวัง ไข่กาชาสีน้ำเงินเย็นเยือกได้ร่วงหล่นลงมา ไข่กาชาสีน้ำเงิน ข้อสงสัยปรากฏขึ้นในใจลั่วฉวนที่อยากรู้จะเป็นเครื่องดื่มไหมนะ ขณะนี้เองที่เสียงของระบบพลันกล่าวภายในใจของลั่วฉวน ขอแสดงความยินดีแก่เจ้าของร้านที่ได้รับผลิตภัณฑ์พิเศษ น้ำแร่ต้นกำเนิด น้ำแร่ต้นกำเนิด เสริมศักยภาพส่วนบุคคล ราคา หนึ่งหมื่น ผลึกวิญญาณ ข้อบ่งชี้ น้ำแร่ต้นกำเนิดขายได้เพียง สิบ ขวดต่อวัน ตู้กาชาเลือนหาย ลั่วฉวนรับชมขวดน้ำแร่ในมืออย่างไร้ซึ่งอารมณ์ เดิมเขาคิดว่าจะได้รับสินค้าอะไรที่น่าสนใจ อย่างเช่นเม็ดยา อาวุธ วิญญาณ หรือวิชาอะไรทำนองนี้ แต่แล้วระบบทำเขาผิดหวังอีกครั้งหนึ่ง ผ่านไปครู่ลั่วฉวนค่อยผ่อนลมหายใจ เขาคิดอยู่แล้วว่าเรื่องราวมันอาจจะออกมาทำนองนี้ น้ำแร่ก็เป็นเครื่องดื่มอีกอย่างหนึ่งในร้าน และสรรพคุณก็ค่อนข้างน่าสนใจ กลายเป็นว่าเขาแทบจะเปิดกิจการขายเครื่องดื่มแล้ว ตอนที่ สองร้อยสี่สิบแปด วิญญาณโดยกำเนิด ที่น่าสนใจคือช่วยเสริมศักยภาพ ด้วยรับชมสรรพคุณของน้ำแร่ ลั่วฉวนต้องอุทานออก ตัวตนของแต่ละคนกล่าวได้ว่าเกิดมาพร้อมโชคชะตาที่ต้องยอมรับศักยภาพ จะเรียกว่าพรสวรรค์ก็ว่าได้ พรสวรรค์การฝึกฝนของผู้คนกล่าวได้ว่ามีเพียงน้อยนิดจากทั่วทั้งเผ่าพันธุ์มนุษย์ สำหรับผู้ฝึกตนสิ่งสำคัญคือความมั่นใจในตนเอง มันจะส่งผลเกี่ยวข้องโดยตรงกับการขัดเกลาและดูดกลืนพลังวิญญาณจากฟ้าดิน ผู้ฝึกตนที่มีพรสวรรค์สูงล้ำ ความก้าวหน้าในหนึ่งวันมันอาจเทียบเท่ากับผู้มีพรสวรรค์ต่ำต้อยนับสิบวัน พรสวรรค์เป็นสิ่งที่แทบไม่สามารถแปรเปลี่ยน มันข้องเกี่ยวกับปัจจัยหลากหลาย ดังนั้นแล้วการแต่งงานระหว่างตระกูลใหญ่ที่มีพรสวรรค์เช่นกัน มันจึงยิ่งทำให้รุ่นทายาทยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้น หากถือกำเนิดมาแล้วคิดแปรเปลี่ยนพรสวรรค์นั้นแทบไม่อาจทำได้ ทว่ากฎแห่งธรรมชาตินั้นเกรงว่าต้องแปรเปลี่ยนแล้ว ลั่วฉวนไม่คิดลังเลขณะนี้เปิดฝาขวดน้ำแร่พร้อมยกขึ้นดื่มในอึกเดียว ถัดจากนั้นจึงวางขวดเปล่าไว้ที่โต๊ะด้านข้างพร้อมซึมซับ ตัวน้ำไร้รสชาติมันเปรียบได้กับน้ำธรรมดา ทว่าสิ่งที่เกิดขึ้นถัดจากนั้นเป็นผลให้ดวงตาของลั่วฉวนต้องเบิกกว้างออก เขารู้สึกราวกับปลดโซ่ตรวนออก ร่างกายขณะนี้กลายเป็นพลุ่งพล่านความรู้สึกอันลึกล้ำนี้ยากจะอธิบายเป็นคำพูดกล่าว หากต้องอธิบายจริง เช่นนั้นมันก็เปรียบดังคนที่สายตาไม่ดีได้รับแว่นตาที่เหมาะสม ทั้งโลกถึงกับกลายเป็นสามารถมองได้อย่างกระจ่างชัดขึ้นลั่วฉวนรู้สึกได้กระจ่างชัดถึงออร่าที่ไหลเวียนภายในอากาศ พวกมันราวกับมีชีวิต ยอดเยี่ยมเพียงนี้เลยหรือนี่ ลั่วฉวนอุทานออกผลลัพธ์ของน้ำแร่ต้นกำเนิดนั้นสามารถเพิ่มพูนศักยภาพส่วนบุคคลของผู้คนได้ กล่าวได้สรุปคือผู้ที่มีพรสวรรค์ต่ำต้อยจะรับรู้ถึงผลลัพธ์ได้อย่างชัดเจน ได้ยินถ้อยคำหน้าผากของลั่วฉวนกลายเป็นต้องย่นจนเผยเส้นให้เห็น ยิ่งพรสวรรค์ต่ำต้อยจะยิ่งทราบผลลัพธ์อย่างชัดเจนงั้นหรือ หลังดื่มน้ำแร่ไปเมื่อครู่ ลั่วฉวนจึงคิดว่าพรสวรรค์ของตนเองเพิ่มพูนขึ้นมหาศาล กระนั้นหลังรับฟังระบบกล่าวออก ลั่วฉวนจึงคล้ายคิดอะไรขึ้น ไม่ใช่นั้นเป็นการบอกกล่าวว่าพรสวรรค์ของเขาต่ำต้อย รับไม่ได้ ลั่วฉวนสูดลมหายใจเข้าลึกเตรียมเอ่ยคำปฏิเสธออก กระนั้นระบบกลับแทรกคำขึ้นมา แน่นอนว่าย่อมมีสถานการณ์พิเศษ ส่วนใหญ่แล้วการเพิ่มพูนนี้ไม่อาจวัดประเมินได้ ทั้งหมดอาศัยที่โชค เจ้าของร้านหากเทียบกับก่อนหน้านี้กล่าวได้ว่าโชคเหนือล้ำกว่าคนทั่วไปแล้ว ลั่วฉวนเผยยิ้ม ระบบเมื่อครู่พูดต่อกันอย่าได้เว้นช่วงนาน ไม่อย่างนั้นคงได้ยินอะไรหยาบคายไปแล้ว ระบบเงียบเสียงใส่ ลั่วฉวนกระแอมไอทำการปรับเสียงก่อนจะกล่าวต่อ ระบบกล่าวว่าพรสวรรค์นั้นเพิ่มขึ้นแล้ว อย่างไรกัน เขาเพียงรู้สึกว่าร่างกายเสมือนไม่ใช่อย่างที่เคยเป็นมาก่อนเท่านั้น กายภาพของเจ้าของร้านขณะนี้ถือว่าเหนือล้ำกว่าร่างกายโดยกำเนิดแล้ว ส่วนทางด้านการรับรู้ออร่าแห่งฟ้าดินไม่มีอาการตีบตันใดปรากฏ ความเร็วการฝึกฝนจะมีแต่เพิ่มพูนมากขึ้น ระบบอธิบายตอบกลับมาลั่วฉวนพยักหน้ารับ กระนั้นก็ยังรู้สึกว่ามันคล้ายมีอะไรไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องมากด้วยคำกล่าวของระบบนี้ไม่คล้ายจะส่งผลอะไรกับตัวเขา ลั่วฉวนยังจะต้องการเพิ่มพูนความแข็งแกร่งไปทำอะไร ทั้งหมดมันขึ้นอยู่กับผลึกวิญญาณต่างหาก รับรู้ออร่าฟ้าดินได้แล้วอย่างไร เขาจะแข็งแกร่งขึ้นหรือ ไร้อาการตีบตันแล้วช่วยอะไรเขาได้ ความเร็วการฝึกฝนของเขามันขึ้นอยู่กับกิจการของร้านต่างหาก พบเห็นเช่นนี้ก็คล้ายว่าร่างกายโดยกำเนิดที่แข็งแกร่งขึ้นมานี้ จะไร้ค่าอย่างไรชอบกล ตอนที่ สองร้อยสี่สิบเก้า เขาจักรวาล ลั่วฉวนขณะนี้นิ่งค้าง กายภาพอันแข็งแกร่งมากขึ้น หากเป็นผู้อื่น เช่นนั้นยินดีแทบตกตายไปแล้ว แต่ไฉนจึงมาตกอยู่ที่เขาที่ได้รับไปก็ไร้ความหมายกัน ด้วยรับรู้ถึงอารมณ์ของลั่วฉวนขนาดพูดกล่าวไม่ออก ระบบจึงเงียบไปครู่ก่อนจะกล่าว ความแข็งแกร่งที่เพิ่มพูนขึ้นของเจ้าของร้าน มันไม่ได้มีพื้นฐานเพียงแต่จากกิจการของร้าน ได้ยินเช่นนี้ลั่วฉวนจึงกลับมาให้ความสนใจ อันที่จริงแม้เป็นตอนนี้เขาก็ต้องพึ่งพากิจการเพื่อเพิ่มพูนกำลังมากขึ้น ระยะเวลาใช้นานหน่อยแล้วเป็นไร ดังที่ทราบว่าการเพิ่มพูนผ่านทางกิจการเช่นนี้ ทุกระดับที่ก้าวหน้านั้นเทียบได้กับผู้อื่นนับสิบเท่า ท้ายที่สุดเกรงว่ามันจะกลายเป็นแข็งแกร่งจนเกินจะกล่าว ลั่วฉวนพยักหน้ารับพร้อมหัวเราะ ฮ่าฮ่าฮ่า เหมือนว่าจะมีร่างกายที่ดีก็ไม่ใช่เรื่องแย่ ระบบไม่ตอบกลับคำใดอีก ขณะนี้คล้ายเข้าสู่ช่วงพักไปแล้ว ทวีปเทียนหลัน ภูเขาตะวันตก ที่นี่คืออาณาจักรแห่งพุทธองค์ ในเมืองและหมู่บ้านของมนุษย์ ทุกที่จะมีรูปปั้นพระพุทธองค์และศาลเจ้า ที่ศูนย์กลางของภูมิภาคตะวันตก มันคือสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นศูนย์รวมความเชื่ออันนับไม่ถ้วน ที่แห่งนี้คือภูเขาจักรวาล พลังวิญญาณที่หนาแน่นในอากาศ มันมากพอที่จะทำให้เห็นเป็นหมอก ที่ศูนย์กลางของภูเขาคือยอดเขาสูง วิหารอันงดงามนับไม่ถ้วนต่างตั้งตระหง่านอยู่บนยอดเขาสูง เทือกเขาอันยิ่งใหญ่นี้มันนามอันเกรียงไกรว่าภูเขาจักรวาล ออร่าที่หนาแน่นขนาดรับรู้ถึงได้ ทั้งยังมีเสียงสวดมนต์ของพุทธองค์ดังอยู่ตลอด เสียงภาษาสันสกฤตและม่านหมอก รวมทั้งมิติแห่งพุทธองค์ได้ฉายในฟากฟ้า บรรดาผู้ศรัทธานับไม่ถ้วนต่างมองไปยังเขาจักรวาลอย่างนับถือ ภายในภูเขาจักรวาลมันมีถ้ำอยู่แห่งหนึ่ง ตะเกียงน้ำมันนับไม่ถ้วนนั้นได้วางเรียงรายเอาไว้ตามผนังหิน จุดแสงเหล่านี้ประหนึ่งภาพฝัน ทั้งยังมีนักบวชน้อยที่ถือไม้กวาดกำลังตั้งใจทำความสะอาดพื้นที่ยามมองที่ตะเกียงน้ำมันเหล่านี้ ใบหน้านั้นเปื้อนยิ้ม แต่แล้วอย่างกระทันหันมันราวกับถูกสายลมพัดผ่าน ตะเกียงน้ำมันที่บนยอดสุดของกำแพงหินมันกำลังกระพริบ การกระพริบหมายถึงความแตกดับ ทั้งยังคล้ายมีจิตอาฆาตอันรุนแรงคำรามดังในความมืด นักบวชน้อยนิ่งงันขณะรับชมเรื่องราว ด้วยยืนนิ่งเขาไม่ทราบว่าควรทำอย่างไร ตะเกียงน้ำมันซึ่งถูกเก็บไว้ในถ้ำแห่งนี้ พวกมันคืออัคคีแห่งชีวิตของบรรดาสาวกแห่งพุทธองค์ที่เลิศล้ำของภูเขาจักรวาล ยามเมื่อตะเกียงน้ำมันมอดดับ นั่นหมายถึงเจ้าของอัคคีตกตาย ผ่านไปหลายสิบชั่วลมหายใจ นักบวชน้อยค่อยได้สติ ขณะนี้ไม้กวาดโยนทิ้ง พร้อมเร่งร้อนออกไปจากถ้ำ สีหน้านั้นเร่งร้อนพร้อมตะโกนร้องโผล่ออก เรื่องใหญ่แล้ว เรื่องใหญ่แล้ว มีแสงตะเกียงดับ โถงใหญ่แห่งภูเขาจักรวาล สถานที่แห่งนี้มีไว้เพื่อให้บรรดานักบวชพุทธได้เล่าเรียน รอบห้องโถงใหญ่แห่งนี้คือสาวกแห่งพุทธองค์จำนวนนับไม่ถ้วน พุทธองค์กำลังนั่งอยู่บนลานยกสูงของโถงหลัก ทั้งยังลายล้อมไปด้วยแสงสีทองแห่งพุทธองค์ ทั่วทั้งร่างกายปรากฏเป็นภาพมายา สว่างและแตกดับ ดอกบัวทองคำเบ่งบานก่อนจะเลือนหายและปรากฏ ใบหน้าของพุทธองค์นั้นแปรเปลี่ยนอย่างต่อเนื่อง บ้างก็เป็นชายชรา ชายวัยกลางคน สตรี เด็กสาว ความลับแห่งพุทธองค์นั้นก็คือตัวตนสรรพสิ่ง ตามข่าวลือเพื่อให้ตระหนักถึงอริยะ พุทธองค์ได้หันหลังให้กับการฝึกฝนและท่องในโลกหล้าเพื่อคว้าประสบการณ์ของสรรพชีวิตมา ผ่านกาลเวลายาวนานนับไม่ถ้วน บุญสั่งสมสุดท้ายจึงกลายเป็นสรรพชีวิตเสียเอง หาได้มีผู้ใดทราบกำลังแท้จริงของพุทธองค์ไม่ ตามข่าวลือ ลิงอสูรใต้ฟ้าไร้เทียมทาน ถือกำเนิดเมื่อหลายร้อยปีก่อน ทั้งยังครอบครองพลังสุดอย่าง กำลังนั้นเทียบเคียงขอบเขตราชัน พุทธองค์คือผู้สามารถสะกดข่มเอาไว้ด้วยเพียงหนึ่งฝ่ามือ ครั้งนั้นผู้คนต่างสรรเสริญ หากพิจารณาเกรงว่ากำลังแห่งพุทธองค์นั้นก้าวล้ำกว่าขอบเขตราชันไปแล้ว เหนือกว่าราชันคือนักบุญ กระนั้นผู้ฝึกตนระดับสูงส่งดังกล่าวไม่เคยปรากฏตัวในทวีปเทียนหลันมานานมหาศาลแล้ว ตอนที่ สองร้อยห้าสิบ พุทธองค์ ภูเขาจักรวาล ห้องโถงใหญ่ ขณะนี้เหล่าสาวกแห่งพุทธองค์ต่างเผยสีหน้าเคร่งเครียด เมื่อครู่พวกเขาเพิ่งจะได้ทราบข่าวคราวอันชวนตื่นตะลึง อู้เซี่ยงดับดิ้นแล้ว แม้ว่าสาวกพุทธองค์ส่วนใหญ่จะเหยียดหยามต่อนักบวชอสูรอู้เซี่ยงที่กระทำตามอำเภอใจ กระนั้นไม่ว่าด้วยประการใด อู้เซี่ยงก็ยังถือเป็นสาวกแห่งเขาจักรวาล อู้เซี่ยงถูกสังหาร นั่นหมายถึงภูเขาจักรวาลถูกตบหน้า สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งพุทธองค์เช่นภูเขาจักรวาลนั้นมีหน้าตาต้องรักษา เรื่องนี้ไม่อาจยอมรับ ท่านพุทธองค์ อู้เซี่ยงถูกสังหาร เรื่องนี้ต้องมีการกอบกู้ ท่านพุทธองค์ พี่อู้เซี่ยงไม่อาจตายเปล่า ขอท่านพุทธองค์แสวงความยุติธรรมแก่พี่อู้เซี่ยง เสียงร้องดังระงม ภูเขาจักรวาลครอบครองอิทธิพลอันใหญ่โต กองกำลังอื่นต่างริษยาโดยตลอด แม้ไม่เคยมีการเผชิญหน้าครั้งใหญ่โตระหว่างกองกำลัง ทว่าทางลับนั้นมีความเป็นปฏิปักษ์ต่อกัน ขณะนี้อู้เซี่ยงที่เป็นถึงขอบเขตราชันระดับที่สอง หรือกล่าวได้ว่าเป็นยอดฝีมือของภูเขาจักรวาลได้ถูกสังหาร ภูเขาจักรวาลไม่อาจนั่งเฉยได้ พระโพธิสัตว์ เรื่องนี้ไปจัดการได้หรือไม่ พุทธองค์กล่าวถามเป็นเสียงสันสกฤต ที่สุดปลายสายตาเป็นนักบวชเฒ่าชราในชุดสีดำ นักบวชชราผู้นี้เผยใบหน้าอันเย็นเยือก ออร่าใดจากร่างนั้นล้วนไม่เผยปรากฏออก ทว่ามันราวกับเป็นห้วงดาราจักรอันไร้สิ้นสุดที่ครองพลังมหาศาลเกินจะหยั่ง โพธิสัตว์ผู้นี้ไม่ใช่สาวกพระพุทธองค์ ทว่าเป็นตัวตนทรงอำนาจและชื่อเสียงเกรียงไกรแห่งทวีปเทียนหลัน ด้วยพลังอำนาจที่มีกองกำลังทั้งหลายอาจจะหายวับได้หากโพธิสัตว์มีโทสะ ขณะนี้พุทธองค์ได้เดินเข้าไปยังประตูพุทธองค์แห่งภูเขาจักรวาล โพธิสัตว์คือยอดฝีมือผู้ซึ่งแทบไม่เคยปรากฏตัว ชื่อเสียงนั้นโด่งดังในฐานะผู้พิทักษ์แห่งสถานที่ และชื่อเสียงนั้นหาได้ด้อยไปกว่าความดุร้ายที่ครอบครอง ขอท่านโพธิสัตว์ลงทัณฑ์ เหล่าสาวกแห่งพุทธองค์โค้งกายกล่าวคำ ร่างนั้นเมื่อเงยหน้าขึ้นมันราวกับสาดส่องเอาทะเลโลหิตออกมาจากในตาสีดำทมิฬ เป็นร่างโพธิสัตว์ซึ่งยืนถือมีดปลงผม มีดปลงผมนั้นสงบนิ่ง ทว่ามันสร้างความประทับใจแก่เหล่าสาวก พบเห็นพระโพธิสัตว์ในชุดสีดำ เหล่าสาวกแห่งพระพุทธองค์ต่างอดไม่ได้ที่จะสั่นเทิม พระพุทธองค์ถึงกับร้องขอให้พระโพธิสัตว์ออกหน้า เรื่องนี้คล้ายเป็นความพิโรธอันแท้จริง ทวีปเทียนหลันคล้ายจะต้องเกิดความแปรปรวนครั้งใหญ่แล้ว ให้ข้าค้นหาสถานที่ซึ่งอู้เซี่ยงดับสูญ พระพุทธองค์กล่าวออกพร้อมหลับตาลง รอบด้านขณะนี้คล้ายปรากฏแม่น้ำใหญ่แห่งกาลอวกาศที่ไหลเวียน พระพุทธองค์ถึงกับสามารถย้อนกาลอวกาศค้นหาความจริง ภาคีเงาสังหาร เทือกเขาจิ้วเหยา จักรพรรดิเทียนชิง นครจิ้วเหยา ด้วยความคิดวิเศษที่ครอบครองพระพุทธองค์สามารถมองเห็นเรื่องราวหลายสิ่งที่เกิดขึ้นกับนักบวชอสูรอู้เซี่ยงได้ กระนั้นยามเมื่อพระพุทธองค์ทอดสายตามองไปที่นครจิ้วเหยา ความรู้สึกอันแปลกประหลาดกลับต้องปรากฏขึ้น พระพุทธองค์ไม่อาจมองเห็นร่องรอยแห่งนครจิ้วเหยา เรื่องนี้สมควรเป็นเพราะมีอำนาจอะไรบางอย่างเข้าลบล้าง สายตาลุ่มลึกปรากฏในดวงตาแห่งพระพุทธองค์ ไม่ทราบว่านานเพียงใดแล้วที่ออร่าเช่นนี้ไม่เคยเกิดขึ้น น่าสนใจ น่าสนใจนัก พระพุทธองค์ลืมตาขึ้นเชื่องช้า สายธารแห่งกาลอวกาศเลือนหาย จักรพรรดิเทียนชิง นครจิ้วเหยา พระพุทธองค์กล่าวออกถึงนามของสถานที่เป้าหมาย รับพระบัญชา โพธิสัตว์ตอบคำกลับ เหล่าสาวกแห่งพระพุทธองค์หาได้ทราบความรู้สึกอันผิดแปลกไม่ กลับกันพวกเขาเหล่านี้ต่างโห่ร้องอยู่ภายใน เกียรติภูมิแห่งพระพุทธองค์ไม่อาจถูกมลทิน ดังทราบว่ากำลังของโพธิสัตว์นั้นมากมายขนาดไหน สามารถทำลายล้างรัศมีนับพันลี้ได้อย่างง่ายดาย ถึงตอนนี้สรรพชีวิตต้องสิ้นชีวิตอย่างไม่อาจนับจำนวนได้ถ้วน และเหล่าสาวกแห่งพระพุทธองค์ที่ภูเขาจักรวาล ต่อให้เกิดเรื่องราวดังกล่าว พวกเขาก็หาได้สนใจไม่ ชีวิตของมดปลวกอย่างไรก็ไร้ค่า ที่สำคัญมีเพียงแต่พระพุทธองค์เท่านั้น
ก็จบลงแล้วนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ แต่ก่อนอื่นผมขอขอบคุณคุณทยากรด้วยนะครับผมที่สนับสนุนมาถึง หนึ่งร้อย ผลึกวิญญาณเลยนะครับผมเอาเป็นว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะลงตอบแทนคุณทยากรด้วยนะครับผมก็ขอขอบคุณการสนับสนุนของเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมโอเคครับก็จบลงแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ